สวัสดีทุกท่านด้วยครับผมขอต้อนรับเข้าสู่วอ์โซนวันนี้ผมจะมาเล่นปืนที่เป็นปืนใหม่ที่ได้ถูกแอดเข้ามาในช่วงอีเวนต์เปิดตัวของโมเดอ n วอแฟร3นะโดยมีชื่อปืนว่า M13C ซึ่งเป็นรุ่นน้องๆของ M13B นะซึ่ง ผมได้แต่งปืนไปแล้วซึ่งเป็นปืนที่เป็นเรียกว่าปืนเคิร์ดกันนั่นเองนะฮะเรามาลองดูกันว่ามันจะยิงโหดขนาดไหนะ let's go ลุยกอิกชิดในที่ที่จะทำให้เราชนะในวันนี้ก็คือฟา,าสาดครับผม let's go ทังเข้าอยู่ไหนวะเรากมอยู่นี่สวย ได้อะไรอ่ะ RPG เอาเงยมันอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย đi quân nhà tôi hiệu lẽo rồi ok chơi giờ đã ơi ơi ือะไรของมันวะเนี่ยะอมันยืนเอฟเค Use your attack map mm to hunt down the rest of them. Enemy target AO. Breach the enemy's network. Locate their uplift stations and download their intel before they lock us out. Okay. yeah. going people coming to visit us. Let's see the face of to Oh, ใช่จริงด้วยมีคนโดดมันโดดมันโดดตรงนู้นมันโดดตรงนู้น,มนผมต้องไปซ้ำศพคนที่มันฆ่าผมจ้ะเข้าใจปะมันไปซ้ำศพที่มันจะมาต้องมาซ้ำศพมันหน่อยนะโดดหาใครอ่ะหาใคร

The enemy locked us out of their network. You missed your chance. เมื่อไรผมจะได้ใช้ปืนผมวะเพราะฉะนั้นขอเงินหน่อยนะโอ้โหโอ้ยยี่ห้าฟอกไป ไม่คิดจำมองสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ตาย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 ไม่ตายวะ

วิงเข้าไปในหมอกเลยขอ,อ,องใครอยู่ของใครอยู่โอ้โห

Defenses increased. Mm -hmm. Mm -hmm. What do we have to get? Yes, that's it. Fill me up. Hostile UAV overhead. Gas <laughs> is closing in. Mm. Can remain. You're nearly done. Next time, use me. Oh, thổi, thổi. <coughs> Đây, <con này. coughs> เฮ้ยปีงเอ้ยคุไม่ได้เล่นปืนกูอีกแล้วผมว่ามันเป็นเพาะโล่แน่เลยิงไม่มื่้ยิงสนาฝันเชียวนะมึงนะ i load drop inbound. Readwise, uh. UAV is exiting the AO. Enemy destroyed. Use your attack map to hunt down the rest of them. And we get. Hostiles dropping into the area. And we get. Watch the skies.

We're detecting vulnerability. Oh yeah. What's going on? Hostiles deploy the counter UAV. Hostile counter UAV is active. А ну